เดียวเลยเหรอแล้วปกติบ้านนี้ใครอยู่อ่ะ
หนูจ้ะ
คนอยู่ปกติ
อยู่กับพ่อไปอยู่นู่น
อ๋อแล้วเขาอยู่ในนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ ชาวบ้านโอเค
จ้ะ
ชาวบ้านเข้าใจเราเนาะ น่ารักมาก
ทางเทศบาลก็มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหารค่ะท่าน
เขาเช้ากลางวันเย็นเทศบาลจัดการทุกอย่าง
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเนาะ
อ้าวบอกสิค่ะ
มีน้ำมีอะไรเช้ากลางวัน
เป็นกำลังใจนะให้เขาได้อยู่ไม่ต้องไปไหน
ไม่ได้
นะคะ กำลังใจนะ
เยอะเลย
ค่ะค่ะเอาให้
ของกาชาดมาเยี่ยมด้วยครับ
ไหน อ๋อดีมากดีมากเลยนะก็ให้แข็งแรงนะอดทนอีกนิดนึง นะคะเป็นกำลังใจอันนี้นี่นายกก็มาอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะ เป็นไง
นะ
อาหารอร่อยไหมอาหารอร่อยไหม
นะคะ นะคะ เดี๋ยวเอาของกาชาดมาเยี่ยมนะคะเอาปลัดจังหวัด
วันไหน
โชว์ตัวหน่อย
เข้าเวรก็ปล่อยเด็กไว้บ้าน
วันนี้มากันหลายคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
อยู่ได้พี่
โอเค
ครับ
คนกลาง
ค่ะค่ะขอบคุณนะน้องเก๋เป็นกำลังใจนะลูก
วันไหนก็ ลอยไปเล่นสนามปอเรื่อยอยู่เลย
ค่ะค่ะค่ะ
แอบไป ปล่อยเด็ก
โอเคโอเค
โอเค
เก๋ยกมือไว้เก๋ยกมือไว้ลูก
ใช่แดดมันค่ะ
เอาเป็นซุ่มเอาคนไข่หรือซุ่มเอาได้
จากทุกคนค่ะทั้ง4คนอยู่บ้าน
ไม่มีอาการ
ไม่มีค่ะตรวจ2รอบก็เป็นลบหมดเครียดมากเลยตอนแรกท่านนายกมาโทรมาให้กำลังใจ
ดีแล้วตัวเล็กก็โดนด้วยเหรอตรวจด้วย
ตัวเล็กก็โดนตรวจ2รอบเหมือนกันค่ะ
โอ้
รอบแรกอ้าปากให้ตรวจอย่างนี้รอบ2ต้องมาคักกัน
ไม่เอาเจ็บค่ะเจ็บจำแล้วจำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะคะตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ก็ปกติแล้วครับไม่มีอาการอะไรมีไอนิดหน่อยครับ
อ๋อค่ะได้ออกไปไหนมั่งหรือเปล่า
ไม่ครับอยู่แต่ที่
<laughs> ดีแล้วดีแล้วค่ะวันนี้กาชาดจังหวัดนะคะก็เอาของมาเยี่ยมน้ำใจ นะคะ มีท่านปลัดจังหวัดเป็นคนเอาของมานะคะ
มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้างไหม ผมไม่ได้ออกไปไหนแต่เพื่อนผมมา
เพื่อนหนีแล้วครับเพื่อนหนีหมดแล้ว
ไม่มี
โอเคขอบคุณครับ
โอเคนะวันนี้มาทีมงานมาเยอะเลย
เอายกเยอะเลย
ครับ
ท่านปลัดท่านนายกมานะคะมากันเยอะ
ครับ
เอามาทางนี้
ให้
เอา
แต่ท่าน
ดู
สู้สู้
วันนี้
จะเห็น
สู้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 
มา
นะครับ
นะคะนี่นะ
มีท่านผู้ว่านำของมามอบให้นะครับ
ค่ะนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะนะนี่
โอเค
ถุง อยู่ไหนวะ นี่นะคะจากเรากาชาดจังหวัดนะคะทีมงานให้ดูวันนี้มาเยอะ
ท่านปลัด
นะคะ
ณรงค์
โอเคมาเป็นกำลังใจให้หลายคนเลย
สู้ๆนะลูกสู้ๆ
อีกไม่กี่วันใช่ไหม เดี๋ยวพี่ฝากของไว้กับแม่นะ โอเคค่ะขอบคุณมาก
นะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มา
มาฝั่งนี้
ฝากของไว้กับแม่
ที่ไปอยู่ใน
ก็อยู่ที่วัดน่ะ
CI
ที่วัด
จริงๆแล้วก็กลับมารวมกัน
เขาประเมินบ้านก่อน
นั่นสิ
อ๋อเวลาที่จะมาข้อมูลใช่ไหมคะอย่างที่จะ
PPE ชุด PPE 500
ค่ะเยอะมากเยอะมากตอนนี้หาไม่ได้แล้ว
ครับอย่างนั้นฝากเรื่องตู้นะคุณชูวิทย์นะให้เวลาเทคนิคก็ทำเลย ถ้าคุณชูวิทย์จะช่วยสนับสนุนได้บอกเลย
ตู้ที่ท่านว่า ท่านในสภาอุตสาหกรรมเขามีทำแล้วนะครับ ผมเอาแบบให้ท่านดู นะครับว่าเป็นแบบนี้ไหม
น่าจะใช่อยู่มันเป็น unit อย่างนี้นะ
ใช่ครับเป็นตู้เป็น unit
แล้วก็สอดมือไปอย่างนี้
เชื้อ ใช่ไหมครับเป็นการเก็บตัวอย่างเชื้อใช่ไหมครับ
ครับผม
เสร็จแล้วครับ มา ขอบคุณครับ